ในวันที่ฟ้าสดใสค่ะ เราพาทุกคนไปขึ้นทางด่วนกันค่ะ เป็นเส้นทางจากตลิ่งชันนะคะ เพื่อจะข้ามฟากไปแถวจตุจักร ไปลงแถวงามวงวานได้นะคะ หรือไปถึงทางด้านโซนของมีนบุรี ไปทางนั้นได้เลยค่ะ เส้นทางนี้นะคะถือเป็นทางที่เชื่อมต่อ ก็ไม่ได้เป็นเส้นทางใหม่ แต่เป็นเส้นทางที่มีประโยชน์สำหรับ ผู้คนที่ต้องการสัญจรจากตลิ่งชันข้ามฟากไปอีกฝั่งของกรุงเทพนั่นเองค่ะ เส้นทางนี้นะคะ รถราก็จะไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ค่ะ ก็ขับค่อนข้างจะสะดวกนะคะ แล้วก็ถนนเนี่ยเรียบกริบเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ กับเส้นทางนี้นะคะ เส้นทางด่วนต่างๆนะคะ ก็ถือว่ามีประโยชน์มากค่ะสำหรับการจราจรในปัจจุบันนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเราต้องวิ่งในทางราบใช่ไหมคะ ยังไม่มีทางด่วนแบบนี้ ฉะนั้นเนี่ยการเดินทางก็จะใช้ระยะเวลามากพอสมควร แต่หลังจากที่มีเส้นทางด่วนเหล่านี้นะคะทำให้เราเนี่ยย่นระยะเวลาในการเดินทางไปได้มากเลยค่ะ จากเมื่อก่อนเนี่ยไปตลิ่งชันเนี่ยใช้เวลาหลายชั่วโมงนะคะ เพราะอาจจะมีปัญหารถติดมีนู่นนี่นั่น แต่ตอนนี้เราก็ใช้ทางด่วนเหล่านี้แหละค่ะในการสัญจรของเรา ขับต่อเพียงไม่นานนะคะ เราก็ใกล้จะถึงนะคะ พระราม 9 ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราก็จะสามารถที่จะไปลง พระราม 9 หรือจะไปต่อจากพระราม 9 ไปลงสุขุมวิทได้นะคะ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อกันแบบยาวๆกันไปเลยค่ะ ทุกคนก็คือขับรถกันแบบเพลินสุดๆเลยนะคะ แต่เดี๋ยวตอนท้ายคลิปค่ะ เราจะมีเซอร์ไพรส์ค่ะ ซึ่งเราจะไปเจอใครนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็นไอดอลของเราเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ว่าท้ายคลิปของเราเนี่ยเป็นใครที่เราได้เจอนั่นเอง ก่อนที่เราจะกลับบ้านนะคะ เราก็แวะซื้ออาหารก่อนค่ะ เพื่อที่จะตุนเป็นเสบียงของเรานั่นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะ ว่าเราได้พบกับใครนะคะ แต่เป็นไอดอลของเรานั่นเองค่ะ ในคลิปนะคะ อาจจะกรี๊ดกราดวีดไวกันมากเกินไปหน่อย ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะคะ เพราะว่าชื่นชอบในผลงานนะคะ ของไอดอลคนนี้มากๆเลยค่ะ
Hiro ซัง ไม่มีคุณช้าช้าช้า ช้า
Hiro ซัง
Hiro ซัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ